มาเลยค่ะ
อ้าวมาปล่อยปลากันนะครับอ่าเชิญครับ
มาด้วยกัน
อ่า อ่าคนนั้นไปให้อาหารซะละอ่า เอาวันนี้เอามุมนี้แล้วกัน วันนี้เอามุมนี้นะครับ อืมวันนี้ดูคนเยอะเลยนะจากสำนักศึกษาอบจขอนแก่นนะครับ ต้องพูดเบาๆนะ เนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโตโน่ไปให้อาหารปลาอยู่ทางโน้นโอ้ น้องโตโน่นะ น้องโตโน่อยู่ทางโน้น ทางนี้มองไม่เห็นอ่าตรงนี้แล้วกัน อ่าปล่อยปลาแล้วอันนี้ปลาดุกนะปลาดุก
ได้อยู่
อ่าเดี๋ยวนะมุมนี้ไม่ดีเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมนะ
มีคนปักธูปไปตรงนี้
นะปักไว้ทำไม
ไม่รู้ แต่มันหมดแล้ว
อ่ามุมนี้ดูดีมุมนี้ดูดี
มองดูแล้วเสียวเลย
ใช่ไหมอยู่ท่าน้ำแล้วเสียวนะช่วงนี้ข่าวกำลังดัง เอาอีก เมื่อกี้เป็นปลาดุกต่อมาก็เป็น ปลาไหลเฮ้ยดูเด็กน้อยมันพูดอะไรเนี่ยมามาปล่อยตรงนี้ไหมมาให้อาหารตรงนี้ไหม มามามา เดี๋ยวดิอัดวิดีโออยู่ อืม อ้าวอ้าวโดนโขดหินนะ ปลาปลาปลาจะตกไหม อ่านี่เป็นปลาอะไรบ้างเลย ปลาหมอนะฮะกับปลา ช่อนมั้ง โอ้ยอย่าให้มันมาข้างหลังสิให้ดีๆดูไอเด็กคนนี้ดูมันดูมัน มันจะ alert ไปไหนนะ เออดูมันทำดินั่น เพื่ออะไรอ่ะอ่าดูนี่ดีกว่า ปลาไหลดูคนกลัวปลาไหลก็มีนะ โอ้ยก็ให้ให้ไกลๆหน่อยหนูเอ้ยอ่าดูหน่อยดูดูดู โอ้ย โอ้ยมันข้าวสารเสกแล้วนั่นน่ะดู ปลาใส่พื้นนะไอ้โตโน่มันปลาใส่พื้นทำไมเนี่ย ข้าวสารเสกนั่นน่ะนั่นไง โอ้ยเด็กไม่ฉลาดชาติไม่เจริญนะ อ่ะดูเขาให้อาหารกันแบบแบบ เอ่อ แบบมีวัฒนธรรมนะอันนี้แบบไม่มีวัฒนธรรมเท่าไหร่นะจะเป็นการแบบ ฟาดฟาดเอานะ อ่าดูอ้าวแล้วมาดูทางนี้บ้าง นี่เราก็ใส่ขวดมาให้อย่างดีนะ หมดแล้วหมดแล้วไปขึ้นฝั่งไป เอาสามนาทีแล้วเดี๋ยวพอนะ โอ้ย อ่ะพอแล้วครับเจอกันใหม่ภาคหน้านะครับอ้าวปรึ๊บ